สาระน่ารู้เหรียญกษาปณ์ไทยรัชกาลที่เก้าเพื่อศึกษาและสะสม สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์ อภิสิทธิกุลครับ อยากรู้ต้องติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามครั้งต่อไป เหรียญสองบาทนิกเกิล สมเด็จพระเทพ พระชนมายุ สามสิบหก พรรษา ปีพ.ศ. สองห้าสามสี่ ขนาด ยี่สิบสอง มม น้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัม จำนวนการผลิต สองล้านสิบเอ็ด เหรียญ แนะนำติชม สนใจสินค้า จำหน่ายชุดเหรียญกษาปณ์ ขอบคุณ สวัสดี